สวัสดีครับคนสวย
ไม่ต้องมาปากหวานเลย ไม่ค่อยตอบ ไม่โทร ไม่มาหา ใช่สิ พึ่งมันเก่าแล้วนี่
ช่วงนี้ นิว ทำงานหนัก มาก แต่บางครั้ง คนเรา ต้องมีระยะห่าง เพื่อเว้นที่ว่าง ให้หัวใจ เพื่อให้เรา โหยหา เวลาเจอหน้า จะได้รู้ว่า ความคิดถึงเนี่ย มันมีค่าแค่ไหน
บ้า ทำตัวน่ารักขนาดเนี้ยใครจะกดลงล่ะ
หัวใจดวงเนี้ย มันมีแค่ดวงเดียว ให้เธอหมดเลย อีฟ
ทำไมมาช้าขนาดนี้คะนิว ปล่อยให้อีฟรอนานมากอะ
ดอกไม้เนี่ย มันต้องใช้เวลา ในการเบ่งบาน ก็เหมือนความคิดถึงแหละครับ ยิ่งบ่มเพาะนานเนี่ย มันก็ยิ่งคุ้มค่าแก่การรอ
มาก็ช้า โทรไปก็ไม่รับสาย
อีฟรู้ไหม เวลาที่คิดถึงใครเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย ถูกไหมครับ ให้ดอกไม้ช่อเนี้ย แทนคำว่า คิดถึงนะครับ
พ่อนักสะสมคำคม รีบสั่งอาหารกันเถอะค่ะ จะได้คุยกันนานๆให้หายคิดถึง
<coughs> สั่งอาหารหน่อยครับ
เพิ่มความหวานให้รักเราเบ่งบาน เหมือนดอกไม้ช่อนี้นะครับ
นิวนี่โรแมนติกตลอดเลยอะ
ดอกไม้จะมีค่าเนี่ย ก็ต่อเมื่อ อยู่ในมือคนที่ คู่ควร
ทำไมแสนดีขนาดนี้เนี่ย ผู้หญิงทั้งโลกเขาอิจฉาพึ่งกันหมดแล้วมั้ง
แต่หัวใจของนิวเนี่ย เป็นของพึ่งคนเดียวนะครับ <sighs> งั้น นิวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ แล้วนิวจะรีบกลับมาหานะ
พรุ่งนี้เจอกันที่ออฟฟิศนะพวกแก
อย่าลืมถือช่อนี้มาทำงานด้วยล่ะ
ถือตั้งแต่กลางวันยันเย็นไปเลย
ก็คนคุยฉันมันน่ารักอ่ะ ขออวดหน่อย
ไปกันเถอะแป้ง เราไปซื้อกินกันดีกว่า
อุ้ยมาซื้อส่งซื้อกินอะไรกันวันแสกๆเลยเนี่ย
ซื้อข้าวกินจะสาว จบเอกมโนโทจินตนาการหรือไงยะ ไป
ทำไมคาเฟ่นี้คุ้นจัง เหมือนที่นิวเคยส่งมาเลย ลองไปดูหน่อยดีกว่า
คุณสนใจดอกไม้เหรอคะ
นี่ คุณรับทำดอกไม้ด้วยเหรอคะ
ไม่ได้รับทำหรอกค่ะ แต่ถ้าเป็นช่อเนี้ย คนสำคัญของฉันเขาให้มา นี่มันเหมือนกันยันข้อความเลยนะเนี่ย
นี่ฉันโดนสวมเขามาตลอดเลยสินะ
นี่ฉันหนักหัวขึ้นมาเลยอ่ะ
ฉันก็คิดว่าเขาจะจริงจังกับฉันแค่คนเดียว แต่มาโดนแบบเนี้ย ฉันคงไม่เอาแล้วล่ะค่ะ
ฉันก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ เสียเวลาเสียความรู้สึก อุตส่าห์เปิดใจให้
คุณพึ่งสนใจมาเอาคืนผู้ชายคนนี้ด้วยกันไหมคะ
ตกลงค่ะ ไม่คิดจะสั่งอะไรกินหน่อยเหรอ กลัวนิวคอแห้งอ่ะก็เลยเป็นห่วง
ในนี้ มีข้อความ สำคัญ สำหรับคนที่ สำคัญ
ว้าว โหยซึ้งสุดๆเลยอ่ะ นิวนี่ช่างหาคำหวานๆมาให้ตลอดเลยนะ
เพราะคำบางคำเนี่ย มันมีความ
อุ๊ย ลืมไปอ่ะว่าครั้งทำออเดอร์ลูกค้าไว้ เมื่อกี้นิวพูดอะไรนะ
เพราะคำบางคำ
เอ๊ะ เมื่อกี้ลูกค้าสั่งอะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ อ๋อ นึกออกแล้ว โทษทีนะนิวพูดต่อได้เลย
ผมว่า
ว่าอะไรคะ
คือผม
ผมทำไมหรอ ทรงนี้ก็โอเคแล้วนะ
ขอกลับก่อนดีกว่า
จะไปแล้วหรอ ยังไม่หายคิดถึงเลย
ถ้าเพิ่งคิดถึงผม
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ออเดอร์ที่สั่งไว้ใช่ไหมคะ ค่ะ เข้ามาออเดอร์เลยนะคะ กำลังทำค่ะ โอเคค่ะ